ครับ ไดชาร์จ ดีแม็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์พร้อมอุปกรณ์ ครับ ผมจะมีให้ไปปลั๊กแปลง นะครับ อันนี้เสียบเข้าด้านใด อันนี้เสียบ กับตัวเดิมได้เลย ไม่ต้องไปตัด ไม่ต้องไปต่อ พร้อมน็อต หนึ่งตัว ใหม่ แล้วก็เหล็ก อึ๊บ นี่ครับ เหล็ก ต่อรั้ง พร้อมน็อต ยึดติดตั้ง ครับ ปลั๊กไฟ ปึ๊บ เสียบ รุ่นนี้เป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ แท้ๆ ลวด เป็นเหลี่ยมสามชั้น นะครับ ครับ สภาพนี้เลย กิ๊บกิ๊บ ครับผม